กรรมฐานก็ไม่นอน เจ้าหน้าที่บอกว่าที่จะให้กตัญญู พอให้กลับมาเดินเขา ให้กลับไปนอน อยากรู้ว่าตอนที่คัดเลือกผ่าน อายุก็ไม่ถึง เป็นเด็ก ก็มันทำได้ได้
มาเข้ากรรมฐานครับที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ครั้งที่ 99 นะครับ ก็วันที่ 28 29 30 ครับ มีนา 2568 นะครับ ก็ วันนี้เกิดแผ่นดินไหวพอดีเลย ครั้งที่ 99 ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าครับ ก็วัดอัมพวันครับที่พักชาย เก็บไว้ที่เป็นที่ระลึกครับ ว่าเราเคยเข้ากรรมฐาน ครั้งที่ 99 แล้วครับวัดอัมพวัน เย็นมากครับ เย็นเลยครับ วันนี้ก็จะมาฟังเทศน์ที่ มหาเจดีย์ ก็ เสาร์ที่ 29 นะครับ มหาเจดีย์ ก็เข้ากรรมฐานที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ครั้งนี้ครั้งที่ 99 ครับวันที่28ถึง30มีนาคม 2568 นะครับ ก็ เป็นความเชื่อนะ ตรงกับแผ่นดินไหวพอดีเลยก็ไม่เกี่ยวกันครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โอเคครับเดี๋ยวเราฟังเทศน์ เข้ามาวิหารเจดีย์